สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ สวัสดีจากแคนาดานะคะ หลังจากที่คุณแหม่มได้ร่วมร้องเพลง จากคลิปประวัติศาสตร์พสกนิกรชาวไทยรวมพลังร้องเพลงสรรเสริญ พระบารมี ณ บริเวณท้องสนามหลวงนะคะ คุณแหม่มอยากจะ ระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยการร้องเพลง ต้นตระกูลไทยแล้วก็เพลง สยามมานุสตินะคะ สยามมานุสติ แคนาดาอากาศเย็นนะคะ มีเมฆเต็มท้องฟ้าเลย
ต้นตระกูลไทย ใจเหนียวหาน รักษาดินแดนไทยไว้ให้ลูกหลาน สู้จนสูญเสีย แม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมบ้านเมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติถิ่นชีพของเราเหมือนดังธงเขา ต้นตระกูลไทย
ท่านพญารามผู้มีความแข็งขัน สู้รบป้องกันไม่ได้ยอมแพ้พ่ายพระราชมโนทหารสมัยกู้ชาติ
แสดงความสามารถได้ชัยชนะมากมาย เจ้าพระยา
พระเหล็กท่านเป็นแม่ทัพ
ชั้นเอกของสมเด็จพระนารายณ์ สีหราชเดโชประจำสงครามใหญ่โต
ต่อตีศัตรูแพ้พ่าย เจ้าคุณพิชัยดาบหักผู้กล้าหาญยิ่งนักล้วนเป็นต้นตระกูลไทย ต้นตระกูลไทย ใจเหนียวหานรักษาดินแดนไทยไว้ให้ลูกหลาน สู้จนสูญเสีย
แม้ชีวิตของท่าน
เพื่อถนอมบ้านเมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติชีพของเราเหมือนดังธงเขา ต้นตระกูลไทย
หมู่พันไทยหัวหน้าชาวบ้าน ที่เราหาชื่อได้ในแผ่น
นายดอกนายดินนายเมืองรุ่งสางพันเรืองนายทองแสงใหญ่ นายโชตินายทองเม็นท่านคนนี้ร่วมเป็นผู้กล้าหาญชาญชัย นายจันหนวดเขียวกับนายทองแก้ว จะเสียเลือดเนื้อไว้ลายเลือดไทย ชาวบางระจัน สำคัญยิ่งใหญ่ เป็นต้นตระกูลของไทยที่ควรระลึกตลอดกาลต้นตระกูลไทย ใจเนียวหา รักษาดินแดนไทยไว้ให้ลูกหลาน แม้ชีวิตของท่านเพื่อถนอมบ้านเมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเราเหมือนดังพงเผ่า ต้นตระกูลไทย พระสุริยะไทย ยอด เพื่อชาติ พระเทพสตรี พระศรีสถานป้องกันพระนครไว้ด้วยความสามารถท้าวสุรนารีผู้เป็นนักรบสตรีกล้าหาญ ป้องกันอีสานต้านศัตรูของชาติเป็นสตรีสามารถต้นตระกูลของไทย ต้นตระกูลไทย ใจเดียวหา รักษาดินแดนไทยไว้ให้ลูกหลานสู้จนสูญเสีย แม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมบ้านเมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเราเหมือนดังพงเผ่า ต้นตระกูลไทย
เพลงสยามมานุสตินะคะ รั ชกาลที่หกประพันธ์เพลงเป็นคำโคลงพระราชนิพนธ์ สมเด็จพระมหาธีระราช เจ้าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ไว้ณพระตำหนักจิรดารโหฐานเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ได้หรือ เราก็เหมือน หมดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครลุก ราวแดนไทย ไทยลบจนสุดใจ ของพี่ เสียเลือดเนื้อเราไหล ยอมสละ สิ้น เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ของเกียรตินา อากาศเย็นนะคะที่แคนาดา น้ำยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสายยามที่นาลง ให้อยู่ ได้ลือ เราก็เหมือน หมดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครรู้ เราแดนไทย ไทยรับจนสุดใจ ความดี เสีย